สวัสดีครับ เราบริษัท Smartech Motor ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Rapid ครับ ที่เห็นอยู่ข้างๆผมคือเจ้า Rapid รุ่น SR09 ครับ จักรยานยนต์ไฟฟ้าทรง Sport Family มาด้วยขุมกำลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 72 โวลต์ 24 แอมป์จำนวน 2 ลูกด้วยกันนะครับ ระบบไฟ LED รอบคัน มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ Combined Brake System หรือ CBS ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตรต่อ 1 รอบการชาร์จ แล้วมาพบกับเจ้า Rapid SR09 ได้ที่บูธ Smartech ในงาน Motor Expo 2023 นี้ครับ ขอบคุณครับ